สบายดีทุกคนมือหนีแต่มาพอกับออนคือเก่าเดอ้อมือน,นีสีมานแหนะนํางานมือนีมีคาว่นนาทั้ง3งานเลยเดอ้องานใหม่ๆสดๆห่อนๆเลยเดอ้อทุกคนผู้ได้ที่อยากได้งานอย่าลืมมากอกอใบสมัครกันเด,อนเนเดอ้อมือนีเด้องานที่1เป็นงานแม่บ้านทั่วไปเงินเดือน1 5 0 0 0บาทสถานที่ทํางาน,นี่แมนยู่พะรล์ซองแต่ว่า้อค้นทีเว้าอ่านเขียนภาษาอังกฤษได้เดอ้อแล้วก็มีค่าอาหารไยวันละร้อย เดือนหนึ่งมีวันยุดหายสีวันถาประยุทธ์กระไดโอทีวันละหาร้อยเดอ้อและงานที่สอ,อันนี้งานพีเลี่ยงน้องเงินเดือน1นึ0 0หบาทสถานที่ทํางานนี่แมนยูสุขาพิบาลหาเดอ้อในบ้านนีมีกันสามคนบ่มีสัตว์เลี่ยงเหตน,นาทีเบิงน้องหนึ่งคนเป็นรักทุกอย่างเดอ้อและข้อค้นที ว้าวอ่านเขียนภาษาอังกฤษได้ดีงานนี้กันเนาะต้องการแต่คนขีเว,ว้าวภาษาอังกฤษได้ด้วยทุกคนและงานสุดท้ายนี่เป็นงานแม่บ้านไปกับเงินเดือน1น0่งสีบาทสถานที่ทำงานนี่แมนอยู่พุทธมณทลนสายสีเด้อ ในบ้านมีกันสองคนมีมาสองตัวเขางานเก้ามุงเลิกงาน17บเโมงศูนย์ศูนย์นาทีเดอ้อผู้ได้อยากได้งานไปกลับอย่าลืมเขามากกอกใบสมัครกันเดอ้อยู่พุทธมุ่นทนซ้ายสีการไปกลับเนาะสําหรับมอนิซิมาบอกงานสาเนีผู้ได้ที่อยากได้งานก็อย่าลืมเขามาสมัครกันชีจะลั่นสนิทวง8ปดสทับหนึ่งมาบทถึงสามารถโทรเขามาสอบถามได้หรือผู้ได้ที่สะดวกแบบว่านางรถไฟฟ้าไตาดินมากสามารถนางรถไฟฟ้าไตาดินมาได้เลยเนาะมาลงสถานีบาง ผัดออกประตู3ายยังตรงมาประมาณ3ามเมตรกระหอดศูนย์เขาแล้วหรือผู้ได้ฉีส่สะดวกสะดวกนังรถเมย์เออนังรถเมย์มาได้เดอ้อจากอนุสาวรีย์มาไปนังรถเมย์ฝั่งลงบ้านลาดวิธีซ้าย18มาลง่มจะลัน8 5หรือว่าจะลั่น83ถับสองก็ได้เดอ้อถุกคน,ส,น,กน,ส,น,นสํา,า,าสหรับมือนี้สิฝากงานไว้ยสานีมือนาสิมาบอกงานคือเก่าสําหรับมือนีไปเลยเด้อสบายดี